ในบรรยากาศที่เราเห็นว่าพ่อแม่มีความปลาบปลื้มยินดีนะคะ ที่จะเห็นการบวชของลูก มีเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเติบโต เราลองมาฟังหัวใจของคนที่ให้ชีวิตลูกดูค่ะ ถ้าเห็นว่าวันหนึ่งลูกเราปลอดภัยได้เพราะหัวใจมีธรรม พ่อแม่รู้สึกอย่างไรคะ
เห็นคนอื่นเขาบวชก็เลยอยากบวชบ้างค่ะ จะได้รู้วิธีเลี้ยงน้องว่าเลี้ยงแบบไหนค่ะ
คือจริงๆก็คือแบบพามาโรงเรียนพ่อแม่อยู่เป็นครั้งคราวอะค่ะแล้วก็บางทีทำบุญเราก็จะได้หนังสือของพุทธสาวิการุ่นก่อนๆเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไปอ่านให้ข้าวเหนียวฟังตั้งแต่เขาประมาณ 2-3 ขวบเงี้ยค่ะแล้วพออ่านจบเล่มเงี้ยตอนนั้นเขาก็ถามว่าแม่ทำยังไงถึงจะได้เป็นแม่ชีก็บอกว่ามันก็คงต้องไปบวชมั้งลูกแล้วเขาก็ถามอยู่เงี้ยเรื่อยๆอะค่ะพอ เกือบ4 ขวบเงี้ยเขาก็ยังถามอยู่ก็คือเล่มเดิมนั่นแหละเปิดให้อ่านเหมือนนิทานนะคะจริงๆก็เหมือนดีใจเพราะว่าเราก็ไม่ได้ผลักดันหรือส่งเสริมอะไรมากแต่ว่าเหมือนเขาก็มีความตั้งใจของเขาเองที่จะมาอย่างเงี้ยคือถ้าเขาบอกว่าไม่ไหวเขาบอกว่าหยุดเราก็ให้หยุดนะเราก็แบบไม่ได้จะบังคับอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเขาจะไปก็แล้วแต่เลยอะค่ะมีเพื่อนที่มีลูกรุ่นเดียวกันวัยเนี้ยพูดเหมือนกันหมดว่าไม่อยากมีลูกสังคมสมัยนี้มันน่ากลัว เราก็พยายามเลี้ยงให้เขาเป็นคนดีอย่างเงี้ยค่ะถ้าบอกว่ามันน่ากลัวเราก็น่าจะสร้างให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย จริงๆก็ปลูกฝังก็ทำได้เท่าที่ทำได้อะค่ะเราก็จะอยู่ที่บ้านก็จะเล่านิทานบอกให้เขารักษาศีลห้าแต่ว่าถ้าโตขึ้นเขาจะมีอะไรมากกว่านี้เราก็ไม่รู้แต่เราคิดว่าถ้ามีธรรมะเขาอาจจะเรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่งเงี้ยแต่ถ้าเขาเป็นคนดีว่าเขาอยู่ได้ แล้วเขาก็ไม่ทำร้ายสังคม
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน